กลับมาเจอกันอีกคลิปแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็พาไปเที่ยวกระบี่กันมาค่ะ สำหรับผู้ที่โชคดีเนี่ยก็ดูรายชื่อที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราได้ติดต่อทุกคนไปหมดแล้วค่ะ และแล้วนะคะจิราติน่าก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ จิราติน่าเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้ปล่อยมาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับมาให้เราได้เก็บตัวสะสมกันอีกรอบค่ะ สำหรับจิราติน่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยมีสองร่างนะคะ ร่างแรกเนี่ยก็เรียกว่าเป็น giratina altered forme ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นการเอ่อ defense เน้น stamina สูงมากค่ะ ก็จะมี shiny ด้วยนะคะ แต่จะต้องมาลุ้นกันว่าจะปล่อยออกมาหรือเปล่าค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือจะปล่อยอีกร่างหนึ่งมาเพื่อให้จับเป็นครั้งแรกนั่นเองค่ะ นั่นก็คือจิราติน่าร่างเป็น Origin Form ค่ะ ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสาย Attack นั่นเองค่ะ จิราติน่าเนี่ยเป็นโปเกมอนประเภท Dragon แล้วก็ Ghost นะคะ สำหรับ Max ซี พี เนี่ยก็จะอยู่ที่ ซี พี สามหกแปดสาม ค่ะ ก็จะมีพลังโจมตีมากกว่าตัว Altered Form นะคะ แต่ Stamina เนี่ยเท่ากันค่ะ ก็จะมี Shiny ด้วยก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะปล่อยหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นวันที่บอสขึ้นเลยค่ะ อีเวนต์ในการปล่อยจิราติน่าทั้งสองร่างเนี่ยก็จะเริ่มด้วยร่าง Altered Form ก่อนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายนค่ะ แล้วก็จะต่อด้วยร่าง Origin Form ซึ่งก็จะยาวจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายนเลยค่ะ สำหรับตัวที่ใช้สู้จิราติน่านะคะ ก็จะเป็นโปเกมอนประเภท Dark หรือ Dragon หรือมังกรนั่นเองค่ะ ก็จัดตัวรอกันไว้ได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มเล่นเนี่ย ก็คงจะมีตัว Dragon นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็บอสส่วนใหญ่ก็จะเป็น Dragon อย่างเช่น เรคคอซ่า พาวเกียนะคะ ก็เป็น Dragon ทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่น่ามีปัญหาก็หวังว่าไม่ใช่ว่ามัวแต่ถ่ายรูปจับหมา Smeargle กันอยู่ แล้วก็ไม่ได้ออกไปล่าบอส ไม่มีตัว Dragon ไว้สำหรับสู้จิราติน่านะคะ ต่อไปเราก็มาคุยในเรื่องของเจ้าหมา Smeargle Copy Moveset ค่ะ ใครที่มีตัว Dragon น้อยเนี่ยเราก็มี Tips มาแนะนำค่ะ ให้ลองไปทำดูกันได้นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะสามารถเลือกท่า Fast Move แล้วก็ Charge Move ให้กับหมา Smeargle ของเราได้ค่ะ น่าสนใจใช่ไหมคะ เพราะว่าเจ้า Smeargle ตัวนี้นะคะ จะมีการเลียนแบบท่าทางโปเกมอนที่เราเอาออกมาถ่ายนั่นเองค่ะ อย่างเช่นถ้าเราอยากได้ท่า Dragon เนี่ย ก็ให้เราเลือกตัวที่มีท่า Dragon เนี่ยออกมาเป็นแบบในการถ่าย พอถ่ายติด Smeargle เนี่ย Smeargle ตัวที่เราจับได้นะคะ ก็จะเป็นท่าเดียวกับตัวที่เราเอาออกมาถ่ายนั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะ Copy ได้ทุกท่านะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นท่าของนิโต้ค่ะ ซึ่งเจ้า Smeargle ก็ไม่สามารถ Copy ได้นั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็ถ่ายให้เป็นท่า Dragon สักหกตัวนะคะ แล้วก็จะได้เอาตัว Smeargle ท่า Dragon เนี่ยไปสู้บอสได้เลยค่ะ เอาละค่ะ มาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือ Community Day ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันเสาร์ค่ะ แต่ขอย้ำเรื่องเวลานะคะ ว่าเปลี่ยนเวลาจากเดิมเนี่ยมาเป็นเวลาบ่ายสามโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ นอกจาก Treecko ที่จะปล่อยเยอะแล้วนะคะ และมี Shiny ให้จับแล้วเนี่ย เหมือนเดิมเลยก็คือมีท่าใหม่ให้แปลงร่างกันด้วยค่ะ ก็คือท่า Frenzy Plant นะคะ สำหรับซากุระเนี่ยก็จะยาวนาน สาม ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะมีโบนัสในการฟักไข่ให้ได้เร็วขึ้น สี่ เท่าด้วยค่ะ แต่ขอย้ำนะคะว่าจะต้องใช้เครื่องฟักไข่หลังจากที่อีเวนต์เริ่มแล้วเท่านั้นนะคะ ถ้าที่ฟักไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็จะเวลาเท่าเดิมค่ะ และเราก็มีกิจกรรมที่จะให้ทุกท่านที่ติดตามช anel ของเรานะคะ ได้ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมค่ะ ลุ้นรับกล่อง Mystery Box นะคะ กด Subscribe เดี๋ยวนี้กันได้เลยค่ะ กติกาก็มีดังนี้เลยนะคะ ตามธรรมเนียมของเราเนี่ยเราก็จะแข่งกันที่การถ่าย Smeargle ให้ติด Smeargle นะคะ ก็ตามตัวอย่างแบบนี้เลยค่ะ Smeargle ที่จะส่งเข้าประกวดได้เนี่ยจะต้องเป็นตัวผู้นะคะ รอบนี้เนี่ยเราแข่งกันที่ ซี พี ต่ำค่ะ จะมีรางวัลให้ทั้งหมด เก้า รางวัลเลยค่ะ แต่เพื่อให้เข้ากับ อีเวนต์ Community Day นะคะ ใครที่จับ Shiny Treecko ได้เนี่ยก็ส่งเข้ามาเลยค่ะ เราจะลบ ซี พี ให้ตัวละ ห้า ซี พี กันเลยค่ะ แต่เวลาที่จะถ่ายมา Smeargle นะคะ ก็ขอให้เริ่มถ่ายหลังจากจบอีเวนต์แล้วนะคะ ก็คือต้องหลังเวลา หกโมงเย็นค่ะ เพื่อนๆก็จับ Treecko ได้ Shiny ก็ส่งเข้ามาก่อนได้นะคะ พอจบอีเวนต์เนี่ยก็เริ่มถ่าย Smeargle ให้ติด Smeargle ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเป็นตัวผู้ค่ะ ส่งภาพกันเข้ามานะคะ แล้วเราก็จะลบ ซี พี ให้ตาม Shiny ที่จับได้ค่ะ มีเวลาให้ถ่าย สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะปิดรับการส่งภาพเข้ามาร่วมสนุกเนี่ย หกโมงครึ่งค่ะ สำหรับรายละเอียดเนี่ยก็ติดตามได้ที่ทาง Facebook อีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ สำหรับ Facebook sp fasio Channel ค่ะ ยังไงก็ส่งมาได้ทาง Inbox นะคะ หรือว่าใครที่สะดวกทาง ไลน์ เนี่ยก็แอด ไลน์ ไอ ดี ได้ค่ะ เอส พี เอฟ หกสามหก ค่ะ และเราก็จะประกาศผลทาง Facebook ของเรานะคะ สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี Level ยี่สิบเก้า ในสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็ให้คอมเมนต์พร้อมลงอีเมลไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ